เอาใบเอาใบมันอะมาเดี๋ยวฉันจะซื้อฉันเห็นใน TikTok ไอไอกระสอบใส่ใบไม้อะกระสอบถุงใหญ่ๆอะ กระสอบถุงถุงใหญ่ๆอะ ใช่ไหม กระสอบถุงใหญ่ๆอะเรามาทำแล้วเราก็หมักหมักเป็นปุ๋ย หมักเป็นปุ๋ยอินทรีย์ หมักปุ๋ยเอาค่ะเรามาหมักเป็นปุ๋ยเอา สามไร่ค่ะ สามไร่ค่ะ โน่น อันนี้โปรเจกต์ อันนี้โปรเจกต์แรกนะคะบ้านนี้โปรเจกต์แรกนะ อันเนี้ยอันเนี้ยโปรเจกต์แรก บ้านนี้คือโปรเจกต์แรกเดี๋ยวโปรเจกต์ที่สองก็คือโรงงานอยู่ตรงกลางนี้โรงงานที่แบบที่ไร่ทุเรียนขายทุเรียนอ่ะต่อไปย้ายมานี่หมดทำที่นี่หมดค่ะ แล้วก็โปรเจกต์สุดท้ายจะเป็นคาเฟ่อยู่ด้านหน้าสุดเลยเป็นโปรเจกต์สุดท้ายที่เป็นคาเฟ่ แล้วก็เสร็จหมดนี้แล้วก็จะจะพักแล้วก็จะลงทุนแบบเป็นก็จะอะไรอ่ะไม่ใช่ก็จะทำธุรกิจแบบ อยู่บ้านทำธุรกิจ ขายของขายอะไรไปละ ก็จะอยู่แต่ว่าเดี๋ยวบ้านกับโรงงานเสร็จดิฉันจะย้ายมาอยู่นี่แล้วค่ะ เดี๋ยวบ้านบ้านกับโรงงานเสร็จก็จะย้ายมาอยู่นี่แล้ว เนี่ยที่เยอะเนี่ยข้างหน้าเป็นที่จอดรถเนี่ย มันกว้างมากทุกคน มันกว้างมาก บ้านดิฉันน่ะจะมีทั้งหมด เอ่อสี่โซน บ้านนะคะผังบ้านที่ดิฉันวางไว้เป็นสี่โซนโซนข้างหน้านี่คือคาเฟ่ข้างหน้าเนี่ยไว้เวลาคนมาหามาอะไรก็จอดรถตรงนี้เดี๋ยวทำลานจอดรถสวยๆเอาต้นไม้เอาต้นไม้มาปลูกร่มๆทำลานจอดรถ แล้วก็เสร็จแล้วก็ทำคาเฟ่ คาเฟ่ใช่ไหมโซนที่หนึ่งเป็นคาเฟ่ โซนที่สองก็เป็นโรงงานเข้าไปก็จะเป็นโรงงาน แล้วโซนที่สามก็เป็นบ้านโซนที่สี่ก็จะเป็นสระอยู่ข้างหลัง มีทั้งหมดสี่โซนนะคะบ้านจัดสรรพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้ว ติดถนนนี่ไงติดถนนนี่ ติดถนนติดถนนนี่ เดี๋ยวจะย้ายเสาไฟยังไม่ได้ไปทำเรื่องจะย้ายเสาไฟให้มันไปอยู่ ข้างกำแพงฝั่งนี้เพราะเดี๋ยวเวลาเดินสายสายไฟมันจะได้ไม่รก เดี๋ยวมันจะต้องลากสายไฟเข้าบ้าน ก็จะย้ายเสาไฟมาอยู่ริมนี้ มันก็จะได้ดูแบบ ทีนี้ข้างหน้ามันก็จะโล่งและจะยิ่งสวยเลยถ้าไม่มีเสาไฟ นี่อันนี้เสาไฟมันเกะกะหน้าบ้านอยู่ นี่หน้าบ้านกว้างนะไม่ใช่แคบๆนะทุกคน นี่เห็นปะ นี่ ไม่มีรถค่ะ ไม่มีรถนี่ มันเป็นมันมันเป็นถนนแบบ มันเป็นถนนแบบถนนในหมู่บ้านอะทุกคนถนนเข้าหมู่บ้านแต่ถนนดีนะนี่ ดีนะไม่ใช่ถนนไม่เก๊นะถนนดี รถมันจะก็เลยไม่ไม่ไม่ รถมันก็เลยไม่พลุกพล่าน เขาเรียกว่าซอยสุสานค่ะเขาเรียกว่าซอยสุสาน ซอยนี้เขาเรียกว่าซอยสุสานเพราะว่าถ้าเดิน เดินไปตรงโน้นมันจะมีสุสาน เดินไปโน้นมันจะมีสุสาน มันมีสุสาน มันจะมีสุสาน เสาไฟต้องย้ายอยู่แล้วค่ะอยู่อย่างนี้ไม่ได้หรอกมันเกะกะ เดี๋ยวเราทำรั้วทำอะไรมันไม่สวย เดี๋ยวจะไปทำเรื่องย้ายไม่เป็นไรเสียเงินเท่าไหร่ก็จะทำให้เขามาย้ายให้ ต้องยังไงก็ต้องทำเรื่องย้าย ย้ายมาอยู่ริมนี้อยู่ริมรั้วนี่ หน้าบ้านก็จะโล่งและสวยเลยทีนี้ สวยทุกอย่างก็จะสวย ใช่ซอยสุสานค่ะ ซอยสุสานเลย ตอนนี้ก็เรียกซอยสุสาน ไม่ได้น่ากลัวมันสุสานคนจีน มันเป็นกงซุยอ่ะ เขาแล้วก็ที่เนี้ยต้องขอบคุณนะทุกคนที่เนี้ยถนนเนี้ยต้องขอบคุณเจ๊กนะแม่เขาเล่าให้ฟังแต่ก่อนตรงเนี้ยเป็นเขามะเป็นเขาเลยน่ากลัว เป็นเขามันเป็นเขาเลยมันติดเขานี่ไงมันเขาหมดเลยแป้งหลังนี้มันเป็นเขาเป็นป่าเป็นเขาหมดเลยคนโบราณเข้ามาทำนากัน คนโบราณก็ทำมานากันไม่มีทางเข้านะมันเป็นถนนลูกรังหมดเลยแล้วก็พอเขามาดูนะชินแสเขาน่าจะมาดูที่ทำอะไรอะ ทำฮวงซุยอะ ทำฮวงซุยเขาก็เลยซื้อซื้อถนนขอตัดถนนเข้ามามันก็เลยเจริญนะเนี่ยมันก็เลยแบบมีถนนเนี่ย แต่ก่อนสมัยเด็กอะเป็นถนนลูกรังค่ะ เขาเพิ่งลาดยางเมื่อไม่กี่ปีนี้เอง ก็เลยแบบดีไปเลยถนนแบบ นี่เห็นนกไหมล่ะเนี่ยนกเต็มเลยเนี่ย ดูดูนกบินเต็มเลยเห็นเปล่า นู่นเห็นเปล่า นู่นบรรยากาศดี บรรยากาศดีค่ะไม่วุ่นวาย อากาศดีวิวดี อากาศดีวิวดีค่ะ อากาศดีวิวดี เหมือนจะตกอ่ะพี่ดูสิฟ้ามืดมากเลย เหมือนจะตก สวนกล้วยที่ไปล้ม <laughs> สวนกล้วยไม่ได้อยู่ตรงนี้ค่ะสวนกล้วยอยู่บ้านพ่อ ดิฉันไม่ได้โตที่ตรงนี้นะ อันนี้มันเป็นที่บ้านแม่ที่แม่ ที่แม่ฝั่งแม่แต่สมัยเด็กที่ดิฉันอยู่ดิฉันอยู่กับฝั่งพ่อบ้านพ่อ บ้านพ่อก็ไปทางนี้ไปทางนี้อยู่ในไร่ อยู่ในไร่ แต่อันนั้นยิ่งหนักเลยที่แคบมาก ที่แคบ ที่แคบ ถนนยิ่งเล็กกว่าอันนี้ไปอีกหลายเท่าเลย ถนนถนนรถแบบสวนกันไม่ได้อะ ถนนแบบถนนมันแคบ คนโบราณเขาไม่เขาหวงที่เขาไม่ให้ที่กัน เออเขาจะมาทำถนนให้เขาไม่ให้ไงเขาหวงที่เขา เขากลัวที่เขาจะหายเขาก็ไม่ให้ทุกวันนี้เป็นไง ตัวเองก็ตายกันหมดแล้วลูกหลานก็ลำบาก เขาจะทำถนนให้ลาดยางไม่เอาไม่ให้ ไม่ให้ค่ะ แล้วตัวเองเป็นไงสุดท้ายตัวเองก็ ตัวเองก็ตายไงตัวเองก็ตุย แล้วก็ลูกหลานก็ เนี่ยลูกหลาน ลูกหลานก็ซื้อรถซื้ออะไรกันก็ลำบาก จะเข้าไปทีมันเข้าป่าอย่างเงี้ยรถก็เข้าไม่ได้ <laughs> คนโบราณนะ คนโบราณเขาขี้เหนียว จริง ตัวไปเลยไปกับพ่อเลย ยังไม่ไปอ่ะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไป เอาไว้ก่อนเอาไว้ตรงนี้ ซื้อที่กลับมาเจ็ดแสนห้าค่ะที่จริงเขาจะขายแปดแสน เขาขายแปดแสนแต่ต่อเขาเหลือเจ็ดแสนห้า เจ็ดแสนห้าที่ไร่นิดๆเองนะเพราะว่ามันมีที่แม่ดิฉันอยู่ด้วยครึ่งนึง เขาแบ่งกันลุงกับแม่เขาแบ่งกัน ตาเขาให้แบ่งกัน ก็ซื้อกลับคืนมา เขาขายแปดแสนบอกว่าต่อเขาเหลือเจ็ดแสนห้า แล้วที่แรกจะไม่ซื้อด้วยนี่เล่าไปหลายรอบแล้วจะไม่ซื้อค่ะ เพราะว่าตอนนั้นไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์กำลังจะทำงานกำลังจะเก็บตังค์ตอนนั้นยังอยู่กรุงเทพอยู่ก็จะไม่ซื้อ ประชดไงจะไม่ซื้อผมไม่ซื้อหรอก ใครเขาจะซื้อก็ซื้อไปเลย แล้วก็ แม่ไง แม่เขาเสียดายเพราะว่ามันมีที่เขาอยู่ด้วย มันมีที่เขาอยู่ด้วยเขาก็เลยจะ เขาจะแอบเอาทองไปขายทองที่ดิฉันซื้อให้เขาว่าเขามีทองอยู่สิบบาท เขาจะเอาทองไปขาย สิบบาทขายก็ได้ไม่ถึงอยู่ดี สิบบาทก็ได้แค่เท่าไหร่อ่ะ สี่แสนก็ไม่ได้อยู่ดี เพราะเขาขายตั้งแปดแสนนู่น ดิฉันก็เลยต้องกัดฟันซื้อ กัดฟันซื้อ คืนมา ก็เลยได้ที่นี้คืนมา เป็นที่ของตานะคะ ตาไม่ใช่ตาแท้ๆนะแต่ไม่รู้เหมือนกันคนโบราณน่ะเนาะ คนโบราณเขาลูกเยอะ คล้ายๆเป็นพ่อเลี้ยงแม่เขาอะพ่อบุญธรรมแม่เขาอะ เป็นพ่อบุญธรรมแม่เขา เป็นพ่อบุญธรรมแม่เขา เขาก็ยกให้ ยกให้ ก็เลยได้คืนมาก็เลยดีเลยดิฉันก็เลยจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ จะกลับบ้านตอนไหนเหรอยังค่ะอีกแป๊บนึง เพิ่งมาเองถ้าฝนตกก็จะกลับตอนนี้ฝนมันยังไม่ตกอะคุณ คุณพี่คะฝนมันยังไม่ตกดิฉันก็ยังขี้เกียจจะกลับอยู่ ถ้าฝนตกเดี๋ยวก็กลับแล้วค่ะถ้าฝนตกเดี๋ยวก็กลับแล้ว อยู่ไกลจากตลาดท่าใหม่ไหมไม่ไกลค่ะ ไม่ไกลขับรถไปแป๊บเดียวตลาดท่าใหม่อยู่ตรงนี้เอง นี่อันนี้ต้นเงาะเงาะเงาะ เงาะเงาะ อันนี้บ่อน้ำ บ่อน้ำมีปลานะคะเลี้ยงปลาคาร์ฟกับเลี้ยงเต่า เลี้ยงปลาคาร์ฟเนี่ยตัวดำๆอ่ะเต่าทั้งนั้นเลย เต่าเต่าเยอะ ถ้าเสร็จแล้วคุณแพรรี่ติดบ้านคือคอนเซปต์บ้านน่ะก็คือจะทำบ้านให้มันเป็นสวนที่เราแบบเหมือนอยู่วัดน่ะคุณเข้าใจ feel ไหมว่า ดิฉันเป็นพระดิฉันเป็นนิสัยดิฉันมันก็จะติดมาตั้งแต่เป็นพระก็คือเป็นพระเราก็จะอยู่แต่วัดใช่ไหมเราไม่เหมือนฆราวาสเนาะพระก็จะแบบไปไหนก็ไม่ไม่ได้ใช่ไหมแหล่งอโคจรมันเยอะ ที่นู้นที่นี้พระเขาก็ไม่ให้พระไปดิฉันสมัยเป็นพระถ้าดิฉันเที่ยวนะแต่ว่าไปไปนู่นไปนี่ส่วนมากก็ได้ไปแค่แบบภูเขาน้ำตกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไปที่อื่นก็ไม่ได้คนมันก็พลุกพล่านใช่ไหม เราก็ไม่ให้พระไปมันไม่มันไม่เหมาะ มันไม่เหมาะก็จะไม่ได้ไป โอ้เป็นโรคหรือเปล่าเนี่ยอย่าตายเด้อ อย่าตายเด้อสู้เด้อ มันก็เลยจะติด ติดนิสัยตั้งแต่เป็นพระที่ไม่ค่อยได้ไปไหนเนี่ย ก็เลยแบบแบบว่าตั้งใจจะทำให้บ้านน่ะมันเป็นเหมือนวัด ให้มันเป็นอารามเป็นเป็นสวน แล้วเราก็จะไม่อยากไปไหนเพราะว่าจริงๆอ่ะ เราอ่ะใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่กับโซเชียลอันนี้พูดตรงๆเลยนะดิฉันน่ะ ชีวิตดิฉันส่วนใหญ่อยู่กับโซเชียลขายของก็ขายของกับโซเชียล เจอกับคนคุยกับคนก็คุยในโซเชียลคุยกับ เอฟ ซี ก็อยู่โซเชียลทั้งหมดเลย ฉะนั้นก็ถ้าเราแบบทำบ้านให้น่าอยู่แล้วก็ เราก็จะมีมุมไลฟ์ไว้สำหรับไลฟ์สำหรับคุยแล้วก็ขายของ นู่นนี่นั่นก็อยู่บ้าน work from home โอ้ยยุคนี้ไม่น่าไปไหนหรอกทุกคน โรคก็เยอะโรคระบาดก็เยอะโรคติดต่อก็เยอะ ใช่ไหมดิฉันพูดถูกไหม ดิฉันพูดถูกปะล่ะ ยุคนี้มันไม่ได้มันไม่ได้น่าไปไหนนะไปเจอคนเยอะก็เสี่ยงติดเชื้อติดอะไร แล้วก็อากาศก็ไม่ดีอากาศก็ไม่ดี มลพิษ มีแต่มลพิษ อยู่บ้านดีกว่าธรรมชาตินะ เดี๋ยวดิฉันก็จะเอานู่นเอานี่มาปลูกอีกให้มันเยอะ แล้วก็ทำสวนไปกลางวันก็จะอยู่ตรงนี้แหละ กลางวันก็จะอยู่เดี๋ยวสร้างศาลาริมน้ำตรงนี้ก็จะอยู่แต่ตรงนี้แหละ ก็จะอยู่ที่ศาลาริมน้ำแหละต่อไป ใครมาหาก็ ใครมาหาก็จะเข้าถึงดิฉันยากนิดนึงนะเพราะว่า ดิฉันอยู่โซนสี่ ดิฉันอยู่โซนสี่ค่ะคุณต้องผ่านชั้นมาสามชั้นนะคุณถึงจะเจอดิฉัน <laughs> คุณต้องผ่านมาสามสามชั้นนะ กว่าจะถึงดิฉันได้ ดิฉันอยู่โซนหลังสุดเลยอ่ะ <laughs> คุณจะเจอแยะดิฉันยากนะ บอกก่อนเออ ดิฉันอยู่หลังบ้านนี่ฉันอยู่ตรงนี้ดิฉันจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะทำศาลาลงไปตรงนี้ ศาลาแล้วจะทำอันที่อยากทำคือเดี๋ยวจะหาช่างก่อนทำกังหันน้ำ อยากทำกังหันน้ำ มีกังหันน้ำ เอาไว้ดูแบบเพลินๆวารีบำบัด ธรรมชาติมันบำบัดได้นะทุกคน ธรรมชาติมันบำบัดได้นะทำไมถามว่าทำไมทุกวันนี้คนเครียดมาก มันมีแต่สิ่งไม่เจริญหูเจริญตาไงคนก็เลยเครียด เข้าใจไหม มันเพราะว่า มันมีแต่สิ่งให้สิ่งที่ทำให้เราอะรู้สึกไม่เจริญหูไม่เจริญตาไม่เจริญใจ คนทุกวันนี้ก็เลยเครียดยิ่งคนอยู่ในเมืองอะมีภาวะมีโอกาสมีภาวะเครียดมากกว่าคนอยู่ต่างจังหวัดอยู่ชนบทเยอะมาก เพราะว่ามันอยู่ในที่แคบๆมันอยู่ในที่แคบๆมันอยู่กับคนเยอะๆมันต้อง ได้ฟังอะไรที่มันไม่อยากฟัง ใช่ไหมได้ยินอะไรที่มันไม่อยากยินได้ยินได้เห็นอะไรที่มันไม่อยากเห็นมันก็เครียด เครียด มันไม่มีอะไรแบบที่ทำให้ช่วยให้แบบสบายหูสบายตามันก็เครียดมันไม่เหมือนกับเราอยู่แบบนี้นะ อยู่กับต้นมงต้นไม้อยู่กับกลิ่นดินเนี่ยอยู่กับกลิ่นดินเนี่ยกลิ่นดินกับกลิ่นปูนมันต่างกันนะทุกคน แค่กลิ่นดินกับกลิ่นปูนเนี่ยก็ต่างกันแล้ว เข้าใจไหม กลิ่นปูนเนี่ยเวลาหลังฝนตกนะถ้าหลังฝนตกไอร้อนขึ้นร้อนมาก นะใครที่แบบบ้านที่มันมีแต่ปูนไม่มีต้นไม้นะมึงลองสินะเนี่ยเราให้ฝนตกนะแล้วหลังฝนตกนะอบมากไอร้อนมันขึ้น มันไม่เหมือนกับกลิ่นดินนะกลิ่นดินเนี่ยเวลาฝนมันตกหลังฝนตกเนี่ยมันชุ่มชื้นแล้วมันหอมนะ กลิ่นดินมันหอมนะคะมันคนละเรื่องกันเลยนะ หึ มันคนละเรื่องกันแพรรี่คิดยังไงกับหมอที่ทายแม่นอ๋อไปดูในโพสต์เลยค่ะ ไปดูในโพสต์เลยแล้วก็จะตาสว่าง ไปดูในโพสต์ที่ดิฉันโพสต์เลยค่ะแล้วคุณพี่จะตาสว่างเลยไม่ได้แม่นอะไรเลยค่ะไม่ได้แม่นเลยค่ะ นะถ้าดิฉันจะบอกว่าถ้าถ้าหมอดูแม่นก็คือเอ่อนักธรณีวิทยาโคตรแม่นกว่าเยอะเลย แล้วมีข้อมูลมีสถิติที่เชื่อถือได้ด้วย เออไม่ต้องมาบอกแล้วเขาไม่บอกด้วยว่าจังหวัดกเขาระบุชื่อจังหวัดไปเลย เขาระบุชื่อจังหวัดเลยกระบี่เขาระบุเลย อยู่ที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะรอยเลื่อนน่ะ เขาระบุเลยแล้วรอยเลื่อนชื่ออะไรเขามีชื่อรอยเลื่อนบอกด้วย รอยเลื่อนในประเทศไทยมีทั้งหมดประมาณสิบหกรอยเลื่อน มีทั้งหมดสิบหกรอยเลื่อนค่ะแล้วเขาบอกเลยเขาไม่ได้เขาไม่ต้องมาบอกมาแอปแอไม่ต้องแอปแอมาบอกจังหวัดกจังหวัดขอเขาบอกหมดสุราษฎร์ธานีกระบี่ มันจะมีรอยเลื่อนหนึ่งที่มีสองจังหวัดที่อยู่ในระหว่าง แผ่นรอยเลื่อนน่ะที่มีโอกาสที่จะเกิดแผ่นดินไหว นะกาญน่ะหนักสุด กาญเนี่ยอยู่อยู่รอยต่อสองรอยเลื่อนเลยมีกาญมีกำแพงเพชรมีกระบี่ กอไก่มีตั้งสามจังหวัดโน่นมึงจะมาตื่นเต้นอะไร โอ๊ย เหนื่อย ขวัญใจคอเซ็นเตอร์เบื่อเหลือเกิน กูเบื่อกับอีพวกขวัญใจคอเซ็นเตอร์เหลือเกิน เหนื่อยขี้เกียจพูดแล้วแต่อธิบายไปแล้วไปดูสิ ไปดูสิที่โพสต์ให้ดูอะมีทั้งหมดสิบหก สิบหกรอยเลื่อนค่ะในประเทศไทยมีจังหวัดอะไรบ้างเชียงรายเยอะสุดเลย อืม สิบหกสิบหก มีสิบหกมีสิบหกไปดูเลย เดี๋ยวมันก็เกิดอีกมันเกิดได้เรื่อยๆเลยไอ้แผ่นดินไหวเนี่ยมึงไม่ต้องไปตื่นเต้นเราแล้วมันก็ไหวแค่กี่กี่ลิตรเองแค่ สามจุดห้า หรือเท่าไหร่เองมันไม่ได้มีผลหาเหวอะไรเลย เออถ้าน้ำจะท่วมกระบี่ก่อนมึงค่อยตื่นเต้น มันไหวใน แผ่นดินมันไหวในระดับที่มันไม่ได้มีมีมีผลอะไรต่อความเสียหายต่ออะไรมึงจะไปตื่นเต้นทำไม โอ้ยคุยกับพวกมึงกูไม่คุยกับพวกมึงอะชีวิตพวกมึงมันได้กันแค่นั้นแหละ ในขณะที่พวกมึงมัวแต่ฟังหมอดูกูขายทุเรียนได้สองสามแสนแล้ววันหนึ่งอะ เพราะพวกมึงมันอยู่แต่กับเรื่องเพ้อเจ้อไงมึงเอาเรื่องที่มึงจะไปเพ้อเจ้ออะ มึงอย่าเอาเรื่องที่มึงจะไปเพ้อเจ้อไปทำมาหากินเถอะมันไม่ได้ช่วยอะไรไปทำมาหากินเถอะค่ะ จริงอย่ามานั่งว่า หมอดูทายแม่นไม่แม่นไปทำมาหากินเถอะค่ะอันนั้นน่ะได้ได้อะไรที่เป็นรูปธรรมด้วยได้เงินได้ทองค่ะ ไปทำมาหากินเถอะค่ะ นะคะ มีประโยชน์กว่าเยอะ อย่าไม่ต้องไปอยากรู้อนาคตเอาปัจจุบันให้มันรอดก่อนปัจจุบันจะไม่รอดอนาคต อนาคตก็มันไม่เกี่ยวหรอกค่ะแผ่นดินไหวไม่แผ่นดินไหวถ้ามึงไม่ทำมาหากินมึงก็เหมือนเดิมชีวิตก็เท่าเดิม ใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะ
เออไป คุณแม่การันตีแล้วใช่ค่ะอะไรกัน
ดอกไม้
ฮะเอาถุงอะไรมาอีก
เป็นดอกไม้มาโรยโรย
นั่นน่ะซื้อมาอีกแล้วคุณแม่ซื้อดอกไม้มาอีกแล้วค่ะ ไม่ใช่ศาลาวัดบ้าน หล่อนอย่ามาเรียกบ้านฉันว่าศาลาวัดนะ
อะไรอะที่ปากหน่อยสิ
หล่อนอย่ามาเรียกบ้านฉันว่าศาลาวัดนะคนละเวอร์ชั่นค่ะเดี๋ยวหล่อนเห็นมันขึ้นหลังคาก่อน หลังคาอลังการมากมันไม่กระเบื้องไม่ใช่กระเบื้องแดง ไม่ใช่กระเบื้องแดงค่ะจะมาหลังคาวัดจะมาศาลาวัดอะไร
ไม่เห็นมันใหญ่หรือเปล่าเธอ
บ้า บ้านอันนี้คือบ้าน บ้านบ้านมันคือบ้าน มันไม่ใช่บ้านธรรมดามันบ้าน รอเสร็จก่อนค่ะนี่ช่างยังไม่มานี่เดี๋ยวหลังสงกรานต์ช่างก็มาแล้วช่างก็จะต่อคานชั้นสองแล้ว
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วสิบห้า แล้วสิบเจ็ดสิบแปดช่างก็มาแล้ว
สิบเจ็ดสิบแปดใช่ไหม
เออไม่รู้ก่อนนะประมาณสิบเจ็ดสิบแปดนะเธอ
โอ้ฝนตกอีกแล้ว
เออฝนมาแล้ว
เออเย็นมาฝนตกเย็นมาฝนตกเดี๋ยวก็ดีต้นไม้ชุ่มชื้นดี เย็นมาฝนตก นี่เขาบอกไอ้ต้นนี้มันจะหอมตอนเช้ากับตอนเย็น
อ๋อเราก็ไม่รู้มันนะเวลามาอีกแล้วเดี๋ยวโรยดอกไม้ก่อนเอามาสองปีแล้วไม่ได้โรย ขอโรยก่อนนะทุกคน ฝนมาอีกแล้ว
เดี๋ยวให้เอารถมารับดีกว่า กระบะเราอยู่ไหนวะ
มาแล้วคนมา
แม่มาปุ๊บฝนตกเลยอ่ะเมื่อกี้ยัง เมื่อกี้ยังไม่ตกเลยอ่ะ
โอ้ยจะเริ่ม
เดี๋ยวให้เอากระบะมารับก่อน ฝนตกแล้วทุกคนต้องกลับแล้วเดี๋ยวป่วย ไหนวะโทรศัพท์อีกเครื่องอยู่ไหนวะเมื่อกี้พ่อเอาให้อยู่ตรงไหนวะ ฉันเอาโทรศัพท์อีกเครื่องวางไว้ไหนวะทุกคน กรุงเทพตกหนักเหรอคะอันนี้กำลังลงแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้เขาเอาวันนี้มา เดี๋ยวให้เอารถมารับก่อน